ผมเคยนะครับ ลดอาชญากรรม ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย ที่มันสูงสุดในประเทศไทยตอนที่ผมเป็นผู้กำกับการเนี่ยผมอายมากที่ทำไมผู้การแต่ละจังหวัดตรงเนี้ย เฮ้ยทำไมปล่อยปละละเลยให้อาชญากรรมมันสูงโด่งคุณไม่อายเขาบ้างเหรอ พอผมมาเป็นผู้การผมก็วางมาตรการ จะต้องดำเนินการตามกฎหมาย ผมลดคดีได้อย่างถล่มทลายคุณเชื่อไหมครับว่าผู้บังคับบัญชาผมไม่ดีใจด้วย สั่งให้ผมหยุด สั่งให้ผมหยุด ผมบอกว่าสิ่งที่ผมทำนั้นผมทำตามกฎหมายที่ให้อำนาจผมไว้ แต่นี้เมื่อคุณจะให้ผมหยุดขอให้สั่งมาเป็นลายลักษณ์อักษรถ้าไม่สั่งผมมาเป็นลายลักษณ์อักษรผมก็ไม่หยุดเพราะผมถือว่าผมทำหน้าที่ถ้าคุณอยากย้ายผมคุณย้ายผมได้เลย นะนั่นคือประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับนี่ผมต่อสู้มาไม่ใช่เพราะคดีค้ามนุษย์หรือแม้กระทั่งผมเคยไปจับญาติพี่น้องของผู้พิพากษา มีญาติเป็นอัยการ โกรธผมมากฟ้องผมคุณฟ้องแล้วต่อรองว่าถ้าผมช่วยหลานเขา เขาจะถอนฟ้อง ผมไม่ยอมช่วย คุณฟ้องผมเลยแล้วผมจะสู้คดีเอง ผมเป็นทนายให้กับตัวเอง นะครับที่สุดแล้วศาลยกฟ้องเพราะนี่คือข้อเท็จจริงนี่คือความสิ่งที่ผมสั่งสมมาในชีวิตของผมผมเคยถูกรัฐมนตรีเรียกไปด่า ไปขอคดี ผมก็โค้งครับแต่ในใจบอกกูไม่ทำให้มึงหรอก ยังไงผมก็ไม่ทำ ย้ายผม นั่นสิ่งคือสิ่งที่ผมประสบเจอกับตัวผมเอง หลายหลายคดีมากมายครับนั่นยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยความกล้าหาญเนี่ยมันต้องสั่งสมขึ้นมาเป็นระยะเวลานานเราจึงจะกล้าหาญกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องมันก็ไม่ง่ายสำหรับประเทศไทยนะครับ เพราะกล้าแล้วต้องมาเป็นแบบผมเนี่ยบางคนเขาก็ไม่คิดเขาบางคนก็คิดนะ แต่ถ้าทำพร้อมเพรียงกัน เขาทำอะไรไม่ได้ องค์สื่อมวลชนทำพร้อมเพรียงกันก็จะเกิดพลัง เหมือนผมเองอยู่ในองค์กรตำรวจผมพยายามพูดปากเปียกปากแฉะ ก็ทำได้เฉพาะในกลุ่มเล็กๆในทีมงานที่มีอุดมการณ์ร่วมกันเท่านั้นเองแต่ไม่สามารถที่จะขยายให้มันไปทั้งประเทศซึ่งผมไม่มีความเก่งกาจขนาดนั้น ผมก็เป็น มนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งมีความฝันอยากจะเป็นตำรวจที่ดี อยากจะทำเพื่อสังคมเหมือนที่ผมเคยพูดกับใครเสมอว่าผมสาบานกับตัวเองนะครับไม่สาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสาบานตัวเองว่าผมจะเป็นตำรวจที่ดีแค่นี้ ครับก่อนที่ ผมจะให้พี่น้องสื่อมวลชน ตั้งคำถามสอบถามผม ด้วยความที่ ผมมีโอกาสพบกับพี่น้องสื่อมวลชน ครั้งนี้เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ ผมจากประเทศบ้านเกิดมา วันนี้ผมจึงมีความตั้งใจ อย่างยิ่ง ที่จะกล่าวความในใจของผม ที่ พูดถึงสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจผมให้กับทุกคนได้รับทราบ ดังนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดวันหนึ่ง มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวที่ติดค้างคาอยู่ในใจ ที่สร้างความทุกข์ระทมขมขื่น ทั้งเครียด ทั้งกลัวและบั่นทอนจิตใจ นับตั้งแต่ผมหลบหนีออกจากประเทศไทย จนถึงวันนี้ นานถึง6 ปี 3 เดือน 3 วัน จากการที่ผมปฏิบัติหน้าที่แล้วถูกกลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรม จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและรัฐบาล รวมทั้งผู้มีอำนาจ เพราะเรื่องราวทั้งหมดได้รับการเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา ให้คนไทย และทั่วโลกได้รับทราบ ในการอภิปรายที่รัฐสภาเมื่อวานนี้ โดยคุณรังสิมันต์โรมจากพรรคก้าวไกล ผมขอยืนยันว่า นั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นจริง นอกจากนั้นแล้วยังมีคน กล่าวหาว่าผมสร้างเรื่อง วางแผนเพื่อที่จะใช้ชีวิตในต่างประเทศ แต่ผมกลับต้องมาใช้ชีวิตแบบผู้ลี้ภัย เหมือนคนทั่วไป มาเรียนภาษาแบบคนที่หนีภัยสงคราม เหมือนชาวซีเรีย เลบานอน เหมือนคนอิหร่าน หรือเหมือนคนพม่า เมื่อเรียนแล้วก็ต้องทำงานหางานเลี้ยงชีพ ผมไม่รู้ตัวมาก่อน ไม่เคยใช้ชีวิตในต่างประเทศ ภาษาผมก็ไม่ได้ ทรัพย์สินก็ไม่มีอะไร วันนี้ จึงเป็นการพิสูจน์หักล้างเรื่องการวางแผนเพื่อจะมาอยู่ต่างประเทศตามที่ถูกกล่าวหาทั้งหมด ถึงเวลานี้ ผมรู้สึก ได้รับความเป็นธรรมกลับมาครึ่งหนึ่งแล้ว แต่อีกครึ่งหนึ่งนั้นมันขาดหายไป คือผมเสียดาย ถ้าวันนั้นประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยอย่างแท้จริง มีรัฐบาลที่ตรงไปตรงมา มีนายกรัฐมนตรีและผู้บริหารทุกระดับ ที่อยากให้ประเทศไทยเราใสสะอาดจริงๆมีความซื่อสัตย์ และมีความกล้าหาญให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินไปอย่างเที่ยงตรง เหมือนนานาอารยประเทศและปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินไปจนสุดทาง ชีวิตราชการของผมที่ยังเหลืออยู่อีก3 ปี ประกอบกับความรู้ความสามารถในการสืบสวนสอบสวน และประสบการณ์ของผม ผมมั่นใจว่าผมจะสาวไปถึง ปลาตัวใหญ่ได้อีกหลายตัวอย่างแน่นอน ส่วนจะใหญ่แค่ไหน ท่านทั้งหลายไปคิดกันเอาเอง หลังจากที่ฟังการอภิปรายเมื่อวาน ทั้งหมดนี้คือ ความรู้สึกของผมที่อยากจะบอกทุกคนครับในความรู้สึกของผมจากการที่ผม มาอยู่ ต่างประเทศห่างจากบ้านเกิดเมืองนอน นานกว่า6 ปี บางครั้งเนี่ยผมก็ได้ติดตาม ข่าวสารจากเมืองไทย เป็นบางครั้งเป็นบางระยะ ตลอด ระยะเวลาที่6 ปีที่ติดตามข่าวสารมานั้น ความรู้สึกของผม ที่ผมมีความรู้สึกต่อผู้นำของประเทศ และจะให้ผมกล่าวฝากไปนั้น ในความรู้สึกขณะนี้ถ้ากล่าวจากจริงใจ ไม่มีสิ่งใดที่จะต้องฝากกับบุคคลอย่างนี้ครับ แต่ผมอยากฝากถึง พี่น้องเพื่อนข้าราชการตำรวจ ซึ่งเป็นเพื่อนที่มีอาชีพเดียวกับผม และจะต้องประสบพบกับระบบที่เลวร้าย ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ผมยังรับราชการอยู่และผมเชื่อว่าณปัจจุบันนี้ก็คงจะไม่แตกต่างจากเมื่อครั้งที่ผมยังรับราชการอยู่ ซึ่งอาจจะเลวร้ายกว่า ในยุคของผม ขอให้ทุกคน พึงตระหนักถึงหน้าที่ ที่ทำเพื่อ ประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชนจริงๆประเทศชาติในที่นี้คืออะไรประเทศชาติในที่นี้ผมหมายถึงประชาชนคนไทยทุกคน ประโยชน์ของประชาชนคนไทยทุกคนไม่ใช่ ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ผู้มีอำนาจคนใดคนหนึ่งแต่เพื่อประชาชนโดยยึดหลักของกฎหมายอย่างแท้จริง เหมือนกับผมที่เคย ยึดถือปฏิบัติมาตลอดในการทำหน้าที่ไม่ว่าจะทำการสืบสวนคดีต่างๆเรื่องใดก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ กฎหมาย ที่เรามีอำนาจหน้าที่จะต้องปฏิบัติอย่างเที่ยงธรรมเที่ยงตรง ประการที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือจะต้องมีจิตใจที่มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเองต่อวิชาชีพของตนเอง จะต้องไม่กลั่นแกล้งบุคคลใดบุคคลหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องตรงไปตรงมา และมีพยานหลักฐานยืนยันพิสูจน์ได้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นพยานหลักฐานที่ได้มาอย่างถูกต้องไม่เป็นการแก้ไข และเป็นการพิสูจน์ในชั้นพนักงานสอบสวนในชั้นอัยการและในชั้นศาล และที่สุดแล้วสังคมทั้งหมด จะยอมรับนับถือในวิชาชีพของตนเอง หากเราไม่คำนึงถึงสิ่งนี้ ความเสื่อมโทรม ความน่าเชื่อถือมันก็จะลดน้อยถอยลงไป เกียรติยศศักดิ์ศรีของตัวเราเองก็จะไม่มีค่าอะไร เราก็อาจจะเหมือน คนที่ ขาดความน่าเชื่อถือ ขาดการยอมรับ ไม่มีความหมายในสายตาของประชาชน รวมทั้งนานาอารยประเทศ ที่สุดแล้วนั่นคือการทำลายตัวเองการทำลายสถาบันของตัวเองการทำลายประเทศชาติเอง และผลสุดท้าย ภาพรวมทั้งหมดก็คือความเสียหายของประเทศของเราเอง นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้มากกว่าจะฝากให้กับบุคคลที่เป็นผู้นำของประเทศครับเมื่อ6 ปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากจะเปิดเผยนะครับ ผมได้พูดไปเปย ไปกับพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ย หลายสำนัก แต่พอผมพูดไป ไม่มีใครกล้านำไปเขียน ไม่มีใครกล้านำไปเปิดเผย แล้วก็ในโซเชียลมีเดียว่าทำไมไม่กล้าแฉ นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมเป็นคนจริงนะครับ พูดไปแล้วเนี่ยผมจะรักษาคำพูด ผมก็พูดเปิดเผยแต่เมื่อไม่มีผลตอบรับไม่กล้านำเสนอการพูดไปมันก็เปล่าประโยชน์มันก็ปลิวไปในอากาศมันไม่เป็นเรื่องเป็นราวที่ให้ประชาชนได้รับทราบได้นะครับผมรอเวลามานาน ใครก็ได้ก็แล้วแต่ที่จะรับข้อมูลจากของผมเนี่ยไปผมยินดีอย่างยิ่ง นะครับที่สุดก็เป็นตามที่เมื่อสักครู่ได้กล่าวถึงนะครับและผมก็ยินดีมากนะครับที่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ 2563 คุณประกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลนะครับซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้นำเรื่องคดีค้ามนุษย์เนี่ย ไปอภิปรายในสภาซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่า อภิปรายได้เพียงนิดเดียวเองเท่านั้นเองแต่แค่นั้นผมก็ยินดีแล้วครับมันก็สร้างพลังใจว่าเฮ้ยสักวันหนึ่ง คงจะมีใครนะ เอาไปขยายตรงนี้ไป ไม่ให้สิ่งที่ผมรับรู้อยู่เนี่ยมันตายไปพร้อมๆกับผม เพราะ ระบบแบบนี้มันกัดกินประเทศไทยมาเนิ่นนานแสนนานแล้วแล้วทุกคนก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วเรายังยอมรับอีกหรือไม่แม้กระทั่งขณะนี้ก็ยังคุยกันว่าคุณรังสิมันต์โรมเนี่ย พูดไปแล้วเนี่ยจะเกิดอันตราย ใครล่ะที่ทำให้เกิดอันตราย ใครที่แผ่รังสีอำมหิตมาเนี่ย สื่อมวลชนทั้งหลายทั้งประเทศไทยเนี่ย กล้าไหมที่จะหาว่าไอ้ที่มันอันตรายคืออะไร เฮ้ยพูดไปแล้วทำไมต้องอันตรายทั้งนี่คือความจริง นี่คือระบบที่มันทำลายประเทศชาติของเราจริงๆแล้วท่านทั้งหลายเนี่ยไม่รักประเทศชาติของมันเราเหรอทุกคนกลัวตายกันหมดใช่ไหมแล้วไม่พูดแต่ที่สุดแล้วสื่อมวลชนก็จะต้องตายเหมือนกันนะครับในลักษณะแบบนี้ที่ผมต้องเจอเหมือนใครต้องเจอครับดังนั้นเนี่ย ทำไมถึงผมต้องหนี แน่นอนครับ ก็เนี่ยเหตุผลนี้นะครับ เพราะพอพูดเปิดเผยไปใครก็ ไม่กล้าและที่สุดคงจะเห็นแล้วนะครับว่าก็ไอ้ใบสมัครแผ่นนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับเป็นคำตอบทั้งหมด ทำให้ผมตัดสินใจง่ายอ๋ออย่างนี้นี่เองครับก็คงไม่ต้องขยายความอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับผมเคยได้คุยกับคนที่เกี่ยวข้องนะครับว่า สิ่งที่เราทำไปทีมงานที่ทำงานไปเนี่ย คดีค้ามนุษย์โรฮิงญาเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อปี 2558 มันย้อนกลับไปหลายปี และการค้ามนุษย์มันเบ่งบานรุ่งเรืองมานานมากเพียงแต่ไม่มีใครสนใจนะครับจนกระทั่งเนี่ย ประเทศเราเนี่ยถูกกดดันนะครับเรื่องสิทธิทางการค้าต่างๆถ้าหากเราไม่แก้ไขในส่วนนี้ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลจึงร้อนก้นแล้วก็สั่งให้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติ พอเราทำจริงๆก็เป็นอย่างที่มีการอภิปรายในสภานั่นนะครับคือจะถูกขัดแข้งขัดขาต่างๆตอนนี้เรามาพิจารณาข้อเท็จจริงกันว่า เรื่องโรฮิงญาเนี่ยโรฮิงญาไม่ใช่คนไทยนะครับเป็นชาวต่างชาติ นะซึ่งเขามีปัญหาภายในประเทศของเขา โรฮิงญาเนี่ย ไม่ใช่สามารถที่จะเกิดขึ้นมาในประเทศไทยได้มันมาจากต่างประเทศจะเข้ามาในประเทศเรามันต้องผ่านพรมแดนหลักพรมแดนมีทั้งบนบก และในน้ำนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจากการสอบสวนของทีมงานของเราเนี่ยครับส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยครับขนย้ายมาทางเรือประมง ซึ่งบางครั้งเนี่ยบรรจุ คนถึง500คน400คน300คนหรือ200คนแล้วแต่ขนาดของเรือนะครับ การที่ขนคนมาจำนวนมากๆแล้วผ่านเข้ามาอย่างสะดวกสบายนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยในทางหน้าที่ความรับผิดชอบของหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานที่ทำหน้าที่ปกป้องชายแดนของประเทศ เป็นหน่วยงานที่สำคัญที่สุดของประเทศ ถ้าหากหน่วยงานเหล่านี้หละหลวม ด้วยความตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดี นะครับความเสียหายก็จะเกิดขึ้นกับประเทศของเรา แต่ผมขอยืนยันให้กับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับว่าการที่ขนโรฮิงญาเข้ามาเนี่ยไม่ใช่คนเดียว ผมเองเนี่ยกว่าจะเดินทางเข้ามาในประเทศออสเตรเลียได้เนี่ยเขาสอบสวนผมละเอียดยิบเลย ถ้าผมมาโดยไม่ชอบเนี่ยเขาเนรเทศผมออกไปแล้ว แม้แต่กระทั่งนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกนะครับที่มาแข่งออสเตรเลียโอเพ่นนะครับไม่ปฏิบัติตามกฎเขาเขาก็ไล่ไปละ คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ประเทศนี้นะครับที่ทุกคนเท่าเทียมกันสิทธิเท่าเทียมกันหมดคุณต้องยึดกฎ การที่จะเข้ามาสักคนหนึ่งเนี่ยสกรีนแล้วสกรีนอีกเช่นกันนะครับทุกประเทศก็ต้องมีมาตรฐานเช่นนี้ประเทศไทย ในเมื่อประกาศตัวเป็นประเทศที่มีมาตรฐานก็จะต้องทำให้มีลักษณะ ไม่ด้อยกว่าประเทศออสเตรเลีย ครับก็คือใครก็แล้วแต่ที่ก้าวล่วงล้ำเข้ามา ใน ประเทศไทยเราไม่ว่าจะเป็นบกหรือน้ำทางทะเลจะต้องถูกสกรีน แต่ปรากฏว่าหาได้เป็นเช่นนั้นไม่หน่วยงานต่างๆเหล่านั้นไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองปล่อยปละละเลยแต่นี้การปล่อยปละละเลยเหล่านี้ ทำไมเขาถึงปล่อยปละละเลย แน่นอนต้องมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยนนั่นคือผลประโยชน์นั่นคือส่วยนั่นคือเงินที่เขาต้องจ่าย พอเงินเหล่านี้เข้ามาจำนวนมากๆก็เลยขนคนได้อย่างสะดวกสบาย ทำกันอย่างเป็นลักเป็นสันเป็นอุตสาหกรรมขนคนไปขายนะครับ ดังนั้นผมถึงกล้าพูดได้ว่า ถ้าให้ทำการสอบสวนไปแน่นอนครับปลาตัวใหญ่จะต้องมาอีกเยอะเลยครับ บางทีนะทั้งกระข้องก็ไม่พอใส่นะครับนั่นคือสิ่งที่อยากจะฉายภาพให้เห็น การ ทำหน้าที่ของ แต่ละฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สิ่งที่สำคัญมากก็คือจริยธรรมศีลธรรม ความถูกต้อง ตรงนี้ต้องยึดถืออย่าง เข้มข้นเลยนะครับเหมือนผมเนี่ยครับถ้าผมเป็น ฝ่ายสอบสวน แล้วก็มีการกลั่นแกล้ง ใช้หลักฐานเท็จ ผมเชื่อเหลือเกินว่าผมคงจะต้องมีคดีความมากมายนะครับแต่เนื่องจากว่าเรายึดหลักของความถูกต้องชอบธรรมและไม่มีการกลั่นแกล้งใดๆทั้งสิ้นเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นเกราะกำบังคุ้มกันนี่คือประการที่หนึ่งครับสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อกี้ที่ คุณแยมบอกว่าเราจะมีมาตรการอย่างไรที่จะแก้ไขต่างๆเหล่านี้ ผมดูแล้วนะครับว่าเอ๊ะทำไมผมถึง ทำคดีเนี่ยจับขยายผลทีมงานขยายผลจับกุมได้ตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนี้มีเอกสารมากมายเนี่ยนะก็อย่างที่มีรายละเอียดที่ปรากฏ ในสภานะครับว่า มันมี การ ขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่สามารถที่จะขัดขวางได้ก็คือความกล้าหาญ ของทีมงาน เราต้องมีความกล้า ถ้ากลัวถ้าปอบนะครับ เราก็จะไม่กล้าตรงนั้นมันก็จะไม่เกิดผลอะไร แล้วก็มองเลยไปนะ ผมเชื่อมั่นว่าถ้าพี่น้องสื่อมวลชนมีความกล้าหาญในการที่จะตั้งคำถาม ในการที่จะ ยึดถือ ในความถูกต้องนะครับกล้าที่จะทำหน้าที่ของตัวเอง นะครับโดยพร้อมเพรียงกันเหมือนที่เขายกตัวอย่างว่าไอ้ ไม้ไผ่ ก้านเดียวเนี่ยมันหักมันไปหักมันก็หักมันไม่มีความแข็งแรงแต่ถ้าหลายๆก้านมันรวมกันมันจะมีพลังหักเท่าไหร่ก็ไม่หักนะครับงอเท่าไหร่ก็ไม่หักเช่นกันครับถ้าพี่น้องสื่อมวลชนนะครับยึดวิชาชีพของตัวเองมีคุณธรรมแล้วกล้าถามทุกอย่างเหมือนเมื่อกี้ผมถามว่า คุณต้องสืบสวนไปแล้ววิเคราะห์เหมือนกับเป็นพนักงานสืบสวนนะครับว่าเฮ้ยไอ้ที่ทุกคนในสังคมพูดไอ้พูดแล้วอันตรายไอ้อันตรายนี่มันมาจากไหน ใครเป็นคนทำให้มันอันตราย ผมเชื่อว่าเมื่อปี 2558 นะฮะไม่มีใครกล้าตอบครับ วันนี้นะครับ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 ไอ้ที่มืดดำๆเนี่ยตอนนี้มันกระจ่างหมดแล้วนี่คือต้นเหตุของมันละที่ทำให้ทุกคนเกิดความกลัว นะครับทำให้บ้านเมืองมันฉิบหายขนาดนี้นะครับ แล้วก็ทำไมให้ผมเนี่ยให้ต้องมาอยู่ที่นี่นะครับและตรงนี้ผมกล้าไหม คุณมานั่งล้อมกับผมที่นี่เลยครับแล้วผมจะเล่าให้ฟัง เอกสารทุกแล้วผมเป็นพนักงานสอบสวนนะครับทั้งชีวิต ทุกอย่างที่ผมพูดในชั้นศาลหรือที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่พูดเลื่อนลอยนะครับจะต้องมีหลักฐานรองรับหลักฐานเหล่านั้นนะก็ต้องมาด้วยชอบด้วยกฎหมายไม่ไปกลั่นแกล้งไม่ไปสร้างขึ้นมาเองนั้นตรงเนี้ยเราจะพิสูจน์ให้สังคมรับรู้เช่นกันนะครับสื่อมวลชนก็เหมือนกันเมื่อมีความกล้าก็ต้องมีคำถามต่อไปเป็นที่ไปที่มาไม่ใช่ว่า วิเคราะห์แบบตื้นๆแล้วก็ไม่รู้อะไรแล้วเราก็กลัวกันตลอดทุกคนก็กลัวกันหมดอ้างว่ากลัวกลัวแล้วคืออะไรครับจนกระทั่ง ผมก็ตกใจมากว่าทำไมตำรวจทั้งประเทศต้องตัดผมสั้นเกรียนแบบนี้ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา ผมยังโชคดีนะครับที่ผมไม่เคยไปตัดผมสั้นแบบนั้นซึ่งมันดูแล้วมันก็ตลกดีนะครับก็ปล่อยเป็นแบบนั้นอย่างไงนะครับ ซึ่งมันดู เป็นตัวตลกอะครับ มันไม่มีเหตุไม่มีผลใดๆสิ้นเลยทำขึ้นมาเพื่ออะไรได้ประโยชน์อะไรขึ้นมามันมีคำถามเลยครับเอ๊ะ แล้วใครเป็นคนสร้างกฎเกณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา ผมถามจริงๆไปยุ่งอะไรกับบาลหัวตรงนั้นที่พูดแบบหยาบๆนะครับง่ายๆเนี่ยไอ้คุณทั้งสำนักงานชาติคุณคิดยังไง คุณไม่ถกเถียงกันเรื่องนี้หรือว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันไม่ควรปฏิบัติ ผมเคยนะครับ ลดอาชญากรรม ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย ที่มันสูงสุดในประเทศไทยตอนที่ผมเป็นผู้กำกับการเนี่ยผมอายมากที่ทำไมผู้การแต่ละจังหวัดตรงเนี้ย เฮ้ยทำไมปล่อยปละละเลยให้อาชญากรรมมันสูงโด่งคุณไม่อายเขาบ้างเหรอ พอผมมาเป็นผู้การผมก็วางมาตรการ จะต้องดำเนินการตามกฎหมาย ผมลดคดีได้อย่างถล่มทลายคุณเชื่อไหมครับว่าผู้บังคับบัญชาผมไม่ดีใจด้วย สั่งให้ผมหยุด สั่งให้ผมหยุด ผมบอกว่าสิ่งที่ผมทำนั้นผมทำตามกฎหมายที่ให้อำนาจผมไว้ แต่นี้เมื่อคุณจะให้ผมหยุดขอให้สั่งมาเป็นลายลักษณ์อักษรถ้าไม่สั่งผมมาเป็นลายลักษณ์อักษรผมก็ไม่หยุดเพราะผมถือว่าผมทำหน้าที่ถ้าคุณอยากย้ายผมคุณย้ายผมไปเลย นะนั่นคือประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับนี่ผมต่อสู้มาไม่ใช่เพราะคดีค้ามนุษย์หรือแม้กระทั่งผมเคยไปจับญาติพี่น้องของผู้พิพากษา มีญาติเป็นอัยการ โกรธผมมากฟ้องผมคุณฟ้องแล้วต่อรองว่าถ้าผมช่วยหลานเขา เขาจะถอนฟ้อง ผมไม่ยอมช่วย คุณฟ้องผมเลยแล้วผมจะสู้คดีเอง ผมเป็นทนายให้กับตัวเอง นะครับที่สุดแล้วศาลยกฟ้องเพราะนี่คือข้อเท็จจริงนี่คือความสิ่งที่ผมสั่งสมมาในชีวิตของผม ผมเคยถูกรัฐมนตรีเรียกไปด่า ไปขอคดี ผมก็โค้งครับแต่ในใจบอกกูไม่ทำให้มึงหรอก ยังไงผมก็ไม่ทำ ย้ายผม นั่นสิ่งคือสิ่งที่ผมประสบเจอกับตัวผมเอง หลายหลายคดีมากมายครับนั่นยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยความกล้าหาญเนี่ยมันต้องสั่งสมขึ้นมาเป็นระยะเวลานานเราจึงจะกล้าหาญกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องมันก็ไม่ง่ายสำหรับประเทศไทยนะครับ เพราะกล้าแล้วต้องมาเป็นแบบผมเนี่ยบางคนเขาก็ไม่คิดเขาบางคนก็คิดหนัก แต่ถ้าทำพร้อมเพรียงกัน เขาทำอะไรไม่ได้ องค์สื่อมวลชนทำพร้อมเพรียงกันก็จะเกิดพลัง เหมือนผมเองอยู่ในองค์กรตำรวจผมพยายามพูดปากเปียกปากแฉะ ก็ทำได้เฉพาะในกลุ่มเล็กๆในทีมงานที่มีอุดมการณ์ร่วมกันเท่านั้นเองแต่ไม่สามารถที่จะขยายให้มันไปทั้งประเทศซึ่งผมไม่มีความเก่งกาจขนาดนั้น ผมก็เป็น มนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งมีความฝันอยากจะเป็นตำรวจที่ดี อยากจะทำเพื่อสังคมเหมือนที่ผมเคยพูดกับใครเสมอว่าผมสาบานกับตัวเองนะครับไม่สาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสาบานตัวเองว่าผมจะเป็นตำรวจที่ดีแค่นี้แล้วที่ดีคือหมายถึงอะไรก็ตามที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ
ท่านอยากกลับประเทศไทย
ครับคงจะ ชัดเจนในระดับหนึ่งอาจจะยืดเยื้อหน่อยนะครับแต่ก็ใจความตรงนี้ครับหลายปีไม่ได้คุยกับทางสื่อก็อาจจะต้องใช้เวลานานครับ
พี่ปวีณอยากจะกลับมาที่ประเทศไทยไหมครับ
แน่นอนครับนั่นคือ บ้านเกิดของผม ผมยังมีบุคคลอันเป็นที่รัก
ครับ
ยังอยู่ที่นั่นครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประเวน
เป็นความหวังของผมครับ เป็นความหวังของผม
ครับ
อย่าลืมนะครับว่า ผมเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวน ทำการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเป็นเวลาหลายเดือน ในทางการ สืบสวนเนี่ยเราจะสืบสวนล่วงหน้าไปไกลกว่างานสอบสวน พอเราสืบสวนไปได้เราต้องหาพยานหลักฐาน มาสนับสนุนงาน งานสอบสวนงานสืบสวนที่เราไปสืบเจาะข้อมูลมาก็ตรงนี้ ในคดีค้ามนุษย์เนี่ยเรารู้แล้วครับว่าเอ้ยยังมีกลุ่มนี้กลุ่มนี้อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง นะครับ ผมรู้นะครับว่า คนที่มีอำนาจจริงๆเนี่ยณเวลานั้นแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาที่ปล่อยให้การค้ามนุษย์มันรุ่งเรืองนะครับมันเจริญฟู่ฟ้ามาก แคมป์ที่กักขัง มนุษย์นะ อย่าคิดว่าเป็นโรงงานคิดว่าเป็นคนแล้วกันนะซึ่งปกติถ้าคนธรรมดานะครับคนธรรมดา เขาบอกว่า ผมเห็นคนไทยนะครับตอนนั้นน่ะรู้สึกว่า จะมีหมาที่จังหวัดเชียงใหม่ มันขึ้นดอยกับนักศึกษาเชียงใหม่มัน ถูกรถชนตายเรื่องไงเนี่ยพวกคนไปเดือดเป็นแค้นมากเลย โกรธมากที่ไปทำลายหมาไปฆ่าหมา หรือกรณีไอ้เสือดำที่ถูกยิงในป่าอะไรที่ผมไม่รู้ผมไม่ทันผมมาที่นี่แล้ว ผมงงแล้วทำไมคนไทยไม่สนใจแบบแล้วคนมันฆ่ากันเองคุณไม่สนใจบ้าง เฮ้ยชีวิตมนุษย์เนี่ยมันพูดจริงๆนะเฮ้ยเรามีค่ามากกว่าไอ้สัตว์ตรงนั้นอีกนะแต่ปรากฏว่าคนไทยให้ความสำคัญกับสัตว์มากกว่าคน เหมือนอย่างที่ผมไปเจอมาเนี่ยเขาขังคนเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าสัตว์อีก เขาวิธีการทำเนี่ยขนคน ลงมาในเรือเนี่ยครับ 400-500 คนเนี่ยให้กินข้าวแค่คนละ2 กำมือพริกคนละ2 เม็ดน้ำนิดเดียวใครขอเนี่ยถูกทุบตีใครตายก็จับโยนลงทะเลไปเนี่ยนี่คือความอำมหิตของกระบวนการเหล่านี้ แล้วใครอ่ะพลโทมนัส คงแป้นนายทหารแห่งกองทัพบก ยศสูงเป็นพลโทนะครับ แล้วก็เติบโตมาตั้งแต่เนี้ยเป็นเวลานานนะครับทำแบบเนี้ย แล้วพิสูจน์ได้เห็นเลยว่านี่คือกระบวนการของเขา แล้วถึงได้ขัด ขวางทุกอย่างไม่ใยดีไม่สนใจใยดีกับทีมงานสอบสวนทั้งหมด คำว่าใจดำอำมหิต ผมว่ายังน้อยไปนะครับบางทียกกำลังสองยังน้อยไป นะครับ ผมไม่ได้เข้าข้างคุณ รังสิมันต์โรมแต่เนี่ยประสบการณ์จากการทำงานอันแท้จริงได้เห็นความอำมหิตผมจึงมีความแน่วแน่ว่าจะต้องทลายขบวนการให้ได้ ทำลายของความอำมหิต ที่ปล่อยรังสีออกมาทำลายล้างประเทศไทยเราด้วยเอามาให้ได้ ไม่ว่าผมจะโดนกดดันขนาดไหน นะครับน้อยไปที่จะกล่าวเช่นนั้นแล้วคำเหล่านี้ไม่ใช่คำหยาบคายใดทั้งสิ้นเลยเป็นคำไทยๆที่เราพูดกันทั่วๆไปทำไมจะพูดไม่ได้กับคนที่มีลักษณะเช่นนั้น ครับขอบคุณมากครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ